3 2 1 สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับ MOTORIDER นะครับ วันนี้ผมมาที่นครนายกนะฮะ มากับอินฟิเดลแล้วก็ตั้มงูพิษนะฮะ คือเขาบอกว่า บอส ผมมีของเล่นใหม่ บอส มากับผมหน่อย แล้วมันก็ไม่บอกเว้ยว่าอะไรสองคนนี้มันชอบลับๆล่อๆ บ้านช่องไม่ค่อยได้กลับบอสนัทเนี่ยไม่ค่อยได้กลับบ้านเมียไล่ออกจากบ้าน <laughs> มีคนวนนู่นสองคนเล่นอะไรไม่รู้อยู่ไกลๆนู้นเหมือนจะเป็นรถใหม่เดี๋ยวรอมันกลับมาไปดูหน่อยนะว่าเป็นอะไรนะไป
นี้ดีกว่า ดีป่ะ
บนอะไรของคุณอ่ะคุณอะไรเนี่ย
ทำอะไรนะ
ขี่หน่อยดิ ขี่หน่อย
เอาดิ
เฮ้ยมึงอิดออดเลยดิเฮ้ยมันเตรียมกันมามันต้องอิดออดเฮ้ยไม่ได้ของใหม่ผม
เฮ้ย อ๋อ เฮ้ยรถผมเพิ่งซื้อเลย เขายังไม่วางขายเลยเนี่ย
อิดออดหน่อยดิใจง่ายนะเอาอะ
แต่ง่ายดิอกหักตั้งหลายที
คนไหม โอเค
อยาก ได้
น่าสงสารที่หมาย มันคือ KLR 650 เว้ย ปี 2021 ต้องเรียกว่าใหม่กริป ไม่รู้ว่าไอ้ตั้มงูพิษไปเอามาจากไหนนะ แต่เมื่อกี้ขอแล้ว เดี๋ยววันนี้ขี่กัน มันก็ อารมณ์คล้ายๆ รถ adventure เนี่ยผมสูง 173 ก็เต็มนะ เต็มเท้า แฮนด์กว้างกว่าแฮนด์ enduro เดี๋ยวใส่หมวกขี่กันดีกว่าฮะ
ตอนลงน้ำกระแทกลงน้ำเลยนะ
โอเค ไปลองมาแล้วครับ KLR 650 ในทางดินสั้นๆลูกรังนิดนึง ก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่น่าจะขี่เดินทางในทางดินลูกรังต่างจังหวัด สนุกอย่างเช่นถ้าผมนึกนะ ถ้าไปขี่เที่ยวไป ทุ่งใหญ่ไปขึ้นไปสอยมาลัยอย่างเงี้ย สนุกคือขี่จากกรุงเทพออกไปเลยนะ KLR เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ขี่ได้สบาย อาจจะไม่ใช่รถที่ขี่แล้วสนุกขนาดนั้นในทางดำเท่าที่ผมลองแต่บอกเลยว่าเป็นรถที่ขี่สบายมาก อะไรของมึงเนี่ย
แมงโมเต็มไปหมดเลยเฮีย โมชิบหาย
<sighs> ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชม
ผมคือผู้อยู่เบื้องหลังวิดีโอดีๆของ MOTORIDER ครับ ผมเองครับผมเองครับ
นี่ครับอินฟิเดล
สำหรับวิดีโอของวันนี้นะครับ ทุกท่านก็จะได้ชมพร้อมกันประมาณปีหน้านะครับผม
ปีหน้าครับใช่เพราะว่า ของปีที่แล้วกูยังไม่ได้เลย
ไปดีกว่า
วิดีโอยังไม่จบนะเพราะว่าตั้มคลิปบอกว่าถ้าบอตตอมขี่ทางดินแล้วต้องไปลองทางดำด้วยเดี๋ยวไปลองทางดำกันต่อ ดูเขาเล่นอะไรกันอ่ะ เล่นอะไรกันแต่ละคน
ซ้ายครับซ้ายซ้าย ซ้ายโล่งออกครับ
มาต่อกันครับตอนนี้ผมมาถึงคลองมะเดื่อแล้วนะคลองสอง เมื่อกี้ได้ลองตอนขามาได้ลอง KLR 650 ทางดำนิดนึงวิ่งประมาณ 60-70 ระหว่างทางมาพอจับความรู้สึกได้ว่ามันเป็นรถที่วิ่งถนนไม่ได้แรงไม่ได้เร็วมากช่วงล่างกับการสะท้านของเครื่องเนี่ยมีนะเพราะว่ามันเป็นรถสูบเดียวแหละแต่ก็ ต้องเรียกว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นปัญหา ซ้ำยังมีความรู้สึกว่า ไอ้รถคันเนี้ยมันทนมากๆเลยด้วยอาจจะไม่แรงไม่เร็ว torque ไม่จัดแต่เชื่อว่าน่าจะถึกน่าดูน่าจะสรุปได้ว่ามันเป็นรถที่เหมาะสำหรับทางทุกรูปแบบ แต่ไม่ใช่เหมาะกับการขี่แบบ extreme เป็นการขี่แบบเดินทางทั่วไป ไปได้หมดอ่ะ ฉันอยากขึ้นเขาลงห้วย KLR พาไปได้ข้ามประเทศ KLR พาไปได้ ที่ไหนซ่อมได้ไหม ซ่อมได้ ซ่อมง่าย maintenance น้อย รถถึกทนฝรั่งเขาพูดกันว่า KLR เนี่ยมันเหมือนรถถัง น้ำมันเยอะวิ่งได้ไกล อึดถึกทนพังยาก แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆ เขาให้นิยามอย่างนี้ แล้วถ้าถามว่าคู่ต่อสู้ในตลาดณวันนี้ KLR ไม่มีคู่ต่อสู้ เพราะมันยืนหนึ่ง 650 cc สูบเดียวของมันตัวเดียว รุ่นเก่าบ้านเราก็ยังไม่มีด้วย ก็ไม่มีคู่เปรียบเทียบเหมือนกัน ก็ต้องยกให้เขาว่าออกมาทำตลาดของตัวเอง เอ๊ะข้างหลังตั้งงูพิษนะฮะ เห็นไหมครับว่ามันไปได้ทุกทิศทางประหยัดน้ำมันด้วย เราอยู่บนยอดเขาหล่นแล้วนะ แต่ผมไม่ได้ขี่ขึ้นมา ก็อยากจะมาสรุปรีวิวที่ได้ขี่วันนี้สักนิดหนึ่งนะครับ จะได้เป็นข้อมูลเบื้องต้น KLR 650 คันนี้ขี่ทางลูกรังดี ขี่ทางหินลอย ดี ซับดี คนซ้อนสบาย ขี่ทางดำยังกลางๆ ไม่มีกำลังมากมาย เหมาะกับเป็นรถเดินทาง ไม่เหมาะกับเป็นรถทำความเร็วสักเท่าไหร่ จุดเด่นๆอีกจุดหนึ่งคือช่วงล่างซับแรงได้ค่อนข้างดีเลย ถ้าในขี่เดินทางนะ แล้วก็วงล้อ 21 หน้า เก็บหินเก็บเนินสบายมาก รูปทรงเริ่มดูเป็น modern ไปเรียบร้อยแล้วเรียบร้อย ต้องเรียกว่าเป็นรถที่คุ้มค่ากับราคา 200,000 กว่าบาท ถ้าให้ผมเรียกหรือตั้งชื่อเนี่ย คงเรียกมันว่าไอ้รถถัง มันไปไหนก็ได้ สูบเดียวเที่ยวทั่วโลก เหมือนเฮียใช้เลยนะครับ เฮียใช้คันนี้จะเป็นรุ่น Gen 2 เที่ยวมาทั่วโลกเลย ฝาก KLR คันนี้มันควรจะมาไวกว่านี้นะครับ รู้ไหมว่า KLR 650 ย้ายฐานผลิตมาเมืองไทยตั้งแต่ปี 2001 20 ปีกว่าคนไทยจะได้ใช้ ปีนี้มันมาแล้ว ใครอยากหาอยากใช้ดูเป็นตัวเลือกไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย คลิปนี้จบก่อน เจอกันคลิปหน้า อยากให้ไปไหน อยากให้ทำอะไร บอกมาครับ ไอ้ควย ถ้าใครด่าอย่างนี้ที่หน้าเพจมันนะ ผมแจกติ๊กเกอร์ 10 อันนะ
โอ้ไม่คุ้มค่าหรอกไม่คุ้มค่าหรอก
เอาลองดูนะ
คุ้มค่าหรอก
บ๊ายบาย
ไอ้นั่นเขาพูดกับใครวะ ให้มันพูดกับใครวะ บ่นเลยวะเฮ้ย